สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดวันนี้ตรงกับฉบับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เดือน พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่านวัคคหายุสมธรรม แปลว่าอะไร เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณเปลว บอกว่าอย่างนี้ครับ ตอนนี้เวลานี้และก็ขณะนี้เนี่ยนะครับลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกประวิตรเนี่ยเข้าตามโฉลกดาวเสาร์เปียบเลยนะครับ ยังไงล่ะครับคือต้องโชคร้ายกายลำบาก คนดูชาหมาดูถูกซะก่อนต้องเข้าแบบนี้ก่อนแล้ว มหาสิทธิโชคที่ใครๆต้องอิจฉาเนี่ยถึงจะตามมา เมื่อวันซืนครับวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ลุงป้อมไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธรรมมงคลเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและเพื่อสวัสดิมงคลแก่ประเทศชาติและประชาชนณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร ในโอกาสดาวพระเสาร์ย้ายตามหลักโหราศาสตร์ ก็มีการออกข่าวว่าลุงป้อมเนี่ยบาดเจ็บที่ชายโครงนะครับต้องนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแต่ไม่พบอาการบาดเจ็บรุนแรงแพทย์ ให้กลับบ้านได้ แล้วมาเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยซึ่งเป็นโฆษกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็บอกกับนักข่าวว่าพลเอกประวิตรฝากแจ้งมาว่าท่านลื่นล้มจริงแต่ไม่เป็นอะไร ไม่ได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลอย่างที่เป็นข่าว กลับจากวัดก็มาพักผ่อนตามปกติ เช้าวันรุ่งขึ้นจึงค่อยไปให้แพทย์ตรวจร่างกายผลออกมาปกติดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง พลตำรวจโทปิยะยังบอกด้วยนะครับว่าพลเอกประวิตรเนี่ยย้ำว่าผมเป็นทหารเก่ายังแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมกับฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วย นี่แหละครับคุณเปรบอกว่า ผมเห็นข่าวทีแรกเนี่ยผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนอายุมากถ้าเกิดว่าหกล้มเนี่ยโอ้โห โคตรอันตรายเลยนะครับแล้วท่านก็ยิ่งตุ้มตะตุ้มตุ้ยอยู่ด้วยนะครับแต่เมื่อทราบว่าประสบอุบัติเหตุระหว่างไปประกอบกุศลกรรมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดถึงชาติบ้านเมืองและประชาชนในวาระดาวเสาร์ย้ายเนี่ย พอรู้อย่างนี้ปุ๊บผมก็เลยหายห่วงขึ้นมา แถมยังแอบดีใจซะด้วยซ้ำไปที่ลุงป้อมเนี่ยพบกับอุบัติเหตุที่บันไดหน้าพระอุโบสถ หลังจากเสร็จพิธีไปแล้ว เพราะนั่นเนี่ยแสดงว่ากุศลกรรมที่ลุงป้อมประกอบในครั้งนี้มีอานิสงส์ทันตาเห็นนะครับ โดยพระเสาร์ท่านส่งสัญญาณว่ารับรู้แล้ว จึงส่งเคราะห์มาสะเดาะกรรมให้ลุงป้อมในแบบทันทีทันใด จงดีใจเถอะครับลุงป้อมครับ ดาวเสาร์ให้โทษทุกข์แค่ให้ลุงป้อมเนี่ยหกล้มในเขตพุทธาวาส ซึ่งก็มีทั้งพระ มีทั้งเทพเทวาคุ้มรักษาเท่ากับท่านเนี่ยสะเดาะเคราะห์ในทางร้ายให้จบสิ้นแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปเนี่ยลุงป้อมก็จะมีแต่โชคดี มีสิ่งดีแล้วก็มีคนดีๆเนี่ยเข้ามาในวงจรชีวิตรอบใหม่ด้วยโลกทัศน์ใหม่ตราบใดที่ใจยังบันดาลแรง แต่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 ลุงป้อมครับ อย่าใจง่ายเหมือนกับทิดแย้มเขานะครับอย่าเด็ดขาดนะครับ ลุงป้อมบอกว่าท่านเป็นทหารเก่ายังแข็งแรง ก็นึกขึ้นได้ว่าท่านเป็นพี่ใหญ่แห่งบุรพาพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์แปลว่าอะไรครับ พยัคฆ์นี่แปลว่าเสือ ดาวเสาร์ก็เสือเหมือนกันนะครับ ตามตำนานเนี่ยบอกว่าเกิดจากกระดูกเสือสิบตัวปน ดาวเสาร์จึงมีกำลังสิบ ฉะนั้นเลขสิบเป็นเลขสุภโชคต่อชะตา ลุงป้อมควรจะถวายสังฆทานพระสิบรูป ทำบุญตามโรงพยาบาลเพื่อผู้ป่วยยากไร้และพระสงฆ์อาพาธสักสิบแห่งด้วยกัน สงเคราะห์อาหารหรือไม่ก็สิ่งของแก่เด็กตามโรงเรียนต่างจังหวัดสักสิบโรง เวียนไปทั่วๆทั้งเหนือใต้ออกตก จะช่วยเสริมโฉลกยิ่งขึ้นในวาระดาวตรีเทพเสาร์พฤหัสราหูเปลี่ยนโลก ถ้าเกิดลุงป้อมเดินทางไปถวายไปมอบด้วยตนเองเนี่ย จะยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพราะว่าดาวเสาร์กว่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องให้เหนื่อยให้มันลำบากบักโกรกโชคมันถึงจะใหญ่ มีคนสงสัยนะครับว่านวัคคหายุสมธรรมที่ลุงป้อมไปเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนั้นมันคืออะไรและอ่านว่าอย่างไรกันแน่ จำนวนคนที่สงสัยเนี่ยนะครับ ผมด้วยครับ ผมก็รวมอยู่ด้วยครับผมยอมรับว่าผมไม่เคยผ่านหูผ่านตามาก่อนเลย เปิดเว็บนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมดูแล้วเหมือนกับเป็นความรู้ใหม่แกะกล่องสำหรับผมเลยนะครับขออนุญาตนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมเอาเรื่องราวนี้มาเผยแพร่กันตรงนี้นะครับ นิตยสารศิลปะวัฒนธรรม พระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สาพุทธเทโวสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปฐมเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ทรงริเริ่มธรรมเนียมการสวดนวัคคหายุสมธรรม อันเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่เริ่มในสมัยรัชกาลที่สี่ นวัคคหายุสมธรรมเนี่ยแปลว่าธรรมะที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้าหรือธรรมะเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์ เนื่องจากในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ จะทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชันษาครบห้าสิบพรรษา ทรงต้องการให้ทำพิธีแบบใหม่แทนที่เคยทำกันมาแล้ว จึงตรัสปรึกษากับสมเด็จพระสังฆราชแต่ครั้งยังดำรงสมณศักดิ์ที่พระศาสนโสพล ดังนั้นจึงจัดแบบพิธีสวดนพเคราะห์ถวายใหม่เรียกว่านวัคคหายุสมธรรม คือให้พระสงฆ์ห้ารูปสวดพระธรรมต่างๆที่มีข้อธรรมะเท่าจำนวนเกณฑ์กำลังดาวนพเคราะห์เฉพาะองค์คือสวดดังนี้ อนุตริยหกสำหรับพระอาทิตย์ จรณะสิบห้าสำหรับพระจันทร์มรรคแปดสำหรับพระอังคาร อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดสำหรับพระพุธ ทศพลญาณสิบสำหรับพระเสาร์ สัญญาสิบ อนุปุพพวิหารเก้าสำหรับพระพฤหัสบดี สติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานะสี่ อิทธิบาทสี่สำหรับพระราหู สัพปุริสธรรมเจ็ด อริยทรัพย์เจ็ด สัมมาสมาธิบริขารเจ็ดสำหรับพระศุกร์ อาฆาตวัตถุเก้าสำหรับพระเกศ สมเด็จพระสังฆราชทรงพระนิพนธ์บทขัดตำนานสำหรับพระธรรมบทนั้นด้วย แบบสวดนวคหายุสมธรรมที่จัดขึ้นใหม่นี้โปรดให้โหรบูชาเชิญเทวดานพเคราะห์มาฟังสวดพระพุทธมนต์ทีละองค์ และพระสงฆ์ห้ารูปสวดพระธรรมสำหรับเทวดาองค์นั้นสวดสลับกันไปกับโหรบูชา พิธีเจริญพระพุทธมณฑลนวคหายุสมธรรมได้กระทำครั้งแรกที่วังสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ ครั้นถึงปีขานปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา ยี่สิบห้า พรรษา มีพระราชปรารภจะทรงทำพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาให้พิเศษกว่าที่ทำมาแต่ก่อน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์จึงกราบบังคมทูลให้ทรงทำพิธีเจริญพระพุทธมณฑลนวคหายุสมธรรม และได้ทำในงานหลวงตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา ต่อมาผู้อื่นก็ทำตามเมื่อทำบุญฉลองอายุที่เข้าเขตสำคัญเช่นครบหกสิบปีเป็นต้น พิธีดังกล่าวจึงได้แพร่หลายและเป็นบทสวดพระปริยัติอย่างหนึ่งที่นิยมสวดกันในเมืองไทย นี่แหละครับ ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเขาบอกเอาไว้อย่างนี้ คุณเปรมบอกว่าก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยจงรู้ไว้เถอะครับว่าเพราะพระพุทธศาสนาสถิต ซึ่งนอกจากพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเป็นมงคลจักรวาลคุ้มครองแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีปวงเทพไทยเทวาเสด็จมาเป็นกำแพงแก้วห้อมล้อมอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่เสียงพระพุทธมนต์ ยังไม่สิ้นไปจากแผ่นดินไทยตราบนั้นไม่มีใครทำอะไรประเทศไทยได้ ถ้าจะมีก็มีพวกเดียวเท่านั้นแหละครับคือพวก ที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่เป็นนักโกงเมือง ไอ้พวกนี้แม้จะทำให้ประเทศล่มจมไม่ได้ก็จริง แต่มันทำให้คนไทยเนี่ยรวยไม่ทนแต่จนตลอดชาติมันทำได้จริงๆนะครับ